สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนวันนี้มาหาดน้ำใสเนาะ ชลบุรี โอ้คนหลายเด้อ วันหยุดเนาะมาวันหยุด ในในน้ำกะซ้ำนี่เด้อ ในน้ำกะซ้ำนี่เจ้าเบิ้งข้างบน พูด คนเต็มหมอยู่ หาดน้ำใสน้ำก็งามได้ล่ะ ลมแรงดี คนร้อยหลาย เล็กน้อยเขาก็มักน้ำทะเลเนาะ หน้าเนอค่อยเหนียวหมด มาวันหยุดกันแนวนี่ล่ะ <coughs> คนปานนอน คนหลายคัก มาเที่ยวกับมาดามเพิ่น คลิปนี้มาดามเพิ่นพามาเที่ยว น้ำมันบ่ลึกเด้ น้ำใสอีหลีสมชื่อชื่อหาดน้ำใส
ถ่ายเองทำไมอะจัง
อะ
ทำไมมันถ่ายเอง ก็เนี้ยก็เห็น
ถ่ายเองแนวใด
ไม่รู้แบบ
โอ้ แต่ยังว่ามันเสียจะไปถ่ายบุคคลถ่ายธรรมดาไหม
คนมันถ่ายไม่ได้หรอ
อ๋อบุคคลถ้าโหมดบุคคลมันเสียว่าติ
เออมันเสีย ถ่ายธรรมดา
อืม อืม โอ้คนหลาย เต็มทุกห้อง เต็มทุกร่ม ว่าสิมานั่งกันรับลม บ่มีหอดหม่องนะ
เอามันดังแรง จับใส่กระบาดไม่ใส่
น้ำใส
จำขอตังค์หน่อย จำปากกิน
น้ำใสใส คนก็หลาย อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ